ครับผมก็สวัสดีทุกคนกันด้วยนะครับ อันนี้เราอยู่ใน map Anime Defender นะครับ ก็ จะมารีวิวตัวใหม่ก็จะเป็นตัวเจ้า Ice Dragon นะครับ ก็จะเป็นตัวนี้เลย ก็เดี๋ยวเราไปดูกันในเกมเลยครับ โอเคครับ ก็กลับเข้ามากันในเกมแล้วนะครับผมก็ วางครั้งแรกนะครับ ใช้ตังค์อยู่ 2,500 ตีเป็นวงใหญ่โอ้ยตี stun ด้วยครับ เวลา cooldown 6 วิ ครับขั้นต่อไป damage 172 ครับ ใช้ตังค์เท่าไหร่นะ ลืม ขอดูอีกที ใช้ตังค์ 3,000 ครับ ก็ เขาตีเป็นไอ้นี่ครับตี slow ด้วยครับผม ถือว่าเป็นตัวที่ดีมากเลยนะ ขั้นต่อไปใช้ตังค์ 3,800 ครับ ฟึบ ผมขอขายหนังสือทิ้งก่อนแล้วกัน แอนิเมชันก็จะเปลี่ยนไปเลยครับ สวยมากแอนิเมชัน โหทำแอนิเมชันมันได้สวยมากครับ ต่อไปครับ ขั้นต่อไปก็ ใช้ตังค์เท่าไหร่เมื่อกี้ เดี๋ยวขึ้นไว้ให้ทางขวาแล้วกันนะครับ แล้วก็ต่อไปขั้นต่อไปนะครับ วง 24 cooldown 81 วิแล้วก็ damage 558ในแค่เวล 1นะครับ ก็เอาขั้นต่อไปฟึบ อุ้ย ฝนน้ำแข็ง เท่จัด โอเคครับ อัพแล้วเราก็จะอัพขั้นต่อไป 7,500 ปึ๊บ เขาตีเป็นตีเป็นทาง อัพต่อกัน ถือว่าเป็นตัวที่ผมว่าเป็นตัวที่เก่งมากเลยครับมัน slow ได้ด้วยโหนี่เอาไปเล่นอินน่าจะชิลเลยอะ ก็เดี๋ยวผมจะสรุปตังค์ไว้ให้ทางซ้ายแล้วกัน เป็นทางซ้ายแทนดีกว่า ทางขวาติดชื่อนะครับ เดี๋ยวเราให้เป็นทางซ้ายไปแทน สรุปตังค์ไว้ให้นะครับ ก็ตอนนี้อัพถึงขั้น 8 แล้วครับ อัพขั้นต่อไปครับ ตีเป็น นี่เหรอ ตีเป็นแบบนี้เหรอ ตีเป็นปีกเหรอ วงก็จะตีเป็นประมาณนี้ เขาไม่มี น่าจะไม่น่ามีตี AOE ครับ โอเค จริงด้วยครับ ไม่มีตี AOE จะเป็น ตีวงแบบนี้แทนนะครับ damage ที่อัพเต็มก็ 1,500 cooldown 61 วิแล้วก็วง 31 นะครับ อันนี้ยังเป็น rank แค่ rank B นะครับ ถือว่าเป็นตัวที่เก่งมากเลยครับทุกคน ก็ ผมว่าเก่งนะ หามาเล่นกันก็ดีนะครับ เพราะว่ามัน slow ได้ ยิ่งคู่กับไอ้เจ้านัตสึเนี่ย ผมว่าดีมากเลยครับ เป็นตัวที่ดีมากเลยนะ น้ำแข็ง slow แล้วก็นัตสึก็ ปล่อยไฟมา ผมว่าโอเคเลยนะครับทุกคน ก็สำหรับคลิปนี้นะครับ ก็ มีเพียงเท่านี้ครับ สวัสดีครับ น่ารักอุ